เรื่องเลยลิเกออกแล้วเล่นไวไหมล่ะ
เล่นไว
เล่นไวไหม
กูยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไร
ปีพาดเนี่ยหามาไม่ทันอันนี้คณะแยก
เรื่องอะไรเนี่ย
อย่าดัง
ฮะ
อย่าดังอย่าดัง
ฉากแรกนี่ใคร
ฉากแรกนี่พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน
เฮ้ยพระเอกอะไรเนี่ย
จำเนียนน้อยลูกท่าเรือ
โอ้โห
ขอเสียงตบมือเป็นแรงกำลังใจให้กับพระเอกผู้นำทีมงานของเราเลยครับ
ได้ยินชื่อมาสามสิบกว่าปีแล้ว
รู้จักด้วยเหรอ
สุดยอด
แหม
มาแล้วจ้ะ
เธอว่าแอบมาหาบ่อยๆใช่ไหม อ่า
กำลังลำมาแล้วต้องลำมาจากรถเลย
ลิเกมึงนี่ลำจากรถเลยเหรอ่ะ
ลำจากหน้าวัดเพราะรถจอดไกลเพราะว่าเขารับเชิญหลายคณะ
ไอ้พระเอก อ๋อ
มาถึงดึกมาแล้ว
เอ้า
โอ้ยไหว้ครูไอ้หนูคนดูทางนู้นลูกอ๋อไหว้ครูไหว้ครู
ไหว้ครูก่อน เอาไหว้ไหว้ครูไหว้ครู
กูดู โอ้โห
ไอ้หนูนี่เล่นลิเกหรือชกมวยเนี่ยลูก
จ้า
โอ้นี่เหรอพระเอก
อะไรลูกอ๋อนะ
เสียงปรบมือต้อนรับพระเอกกันหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห ไอ้หนูยิ้ม
โอ้
ยิ้มหวานหวานเลยนะ
เฮ้ย
เป็นไงพระเอกของไอ้หนู
หุ่นละหงนี่ว่ะเฮ้ย
สุดยอด
ถ้าทางจะลำสวย
รำสวย มืออ่อนยังรวงข้าว
ดูการเหยาะย่างซะก่อนครับ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห โอ้ ลิเกมึงยิ้มมุมปากด้วย
ยิ้มมุมปาก เล่นหูเล่นตากับแม่แม่หน่อย
โอ้ นี่ครับ
และคิดดูดิหลับมาตั้งแต่หน้าปากทางไอ้ท่าเนี้ย
พูดถึงว่าทำไมนานจัง
เขาเป็นอย่างนี้
โอ้มีหลอกหาด้วย
ลิเกในสายเลือด
โอ้นี่สวัสดีคุณแม่ด้านขวา
แวะทักทาย
เลยสวัสดีคุณแม่ด้านซ้าย ผมพระเอกมึงเจ้าชู้ไหมเนี่ย
ไม่เจ้าชู้
เออ
เออ เป็นคนมีมารยาท
กูว่าหาอะไรมาค้ำกระโปรงพระเอกกูหน่อย
เอาไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ตั้งฉาก
จับบ่อยอะ
โอ้โห
โอ้โห กูว่าพระเอกมึงสันนิบาตกินแล้วล่ะ
นี่ลิเกโบราณเขารำอย่างนี้
อ๋อแล้วแบบนี้เหรอ
รำแบบนี้ ต้นตำรับเขา
โอ้โห มั่งเลยว่ะเฮ้ย เกมมึงใช้ได้เลยว่ะ
สวัสดี ครับพี่น้อง
เสียงดีอ่ะ
เสียงดีพระเอก
ฟังเทพทองร้องสักหน่อย
สวยไหมสวย
ผมนี้แสดง ไม่ค่อยบ่อย อย่าปล่อย ให้ปล่อย ไกล ไกล ผมมีเมีย สองคน
ในเรื่องเหรอ
มาแล้ว
ในเรื่อง
แม่ หน้ามน กำลังท้อง
เจ้าชู้เหมือนกัน เนี่ย
ส่วน หน้ามนคนที่สอง ยังไม่ ตั้งท้องมาให้
อีกคนยังไม่ท้อง
ใช่
นอกเรื่อง ผมไม่ เจ้าชู้
หูตาในแวววาว
ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
อะไร
ลิเกมึงอมยิ้มอ่ะ
อ้าวยิ้มกุ้งกิ่มไง
อมน่าดูเลยอ่ะ
นอกเรื่องผมไม่ เจ้าชู้ ยังไม่มีคู่ นอนเคียง ยังขาดคน ร่วมเตียง
ยังขาดคน
ไม่มี คนเคียง คลั่งไคล้ สมัครเป็นคู่ มานะ เทพทองนี้จะ เปิดใจ
รอไหมพระเอกกูเมื่อยหน้าแทนพระเอกมึงอ่ะ
ไม่เห็นจะหล่อเลย
โอ้โหเนี่ยอ๋อ
ทรงดี
กูหาอะไรมาค้ำผ้าเหอะ
สมาร์ทน่าดู
โอ้โหรับ
เอารางวัลด้านหน้า
รับรางวัลก่อนเป็นกูก็ให้ถ้าเล่นหูเล่นตาขนาดนี้
เอาไม่ได้
ล้อหวานหวานเจี๊ยบ
ดำสวยเป็นไงผิวพรรณเดินยังมีเหลี่ยมลิเกตลอดเวลา ขอบคุณขอบคุณหน่อยขอบไหว้เขาหน่อยพระเทพทอง ระวังนิ้วจะไปทิ่มตาแม่เขานะลูก
คอคอเขาเป็นอะไรแบบว่าลิเก
หญิงเพคะหม่อมฉันเตรียมพวงมาลัยมาให้วันนี้
ขอบคุณนะคะ
แค่สองเข้ามาใกล้ๆได้ไหมคะ
รู้ใจ
เดี๋ยวมันจะเซลฟี่
พระเทพทองรับรางวัลหน่อยพระเทพทอง
เก็บทรงก่อน
เออ
ฝั่งแบงค์อะไรอ่ะ
ว้าย
มึงก็ให้ลิเกมึงยืนเรียบเรียบไม่ได้
ไม่ได้เขาเป็นเหลี่ยมรับรางวัลเขา
ก้มลงก้มลงก้มลงยังไม่ถึงอ่ะ
ขอบคุณนะครับ กับอ่า
ชื่นใจได้มาก
ตลกจริงๆเลยนะคุณน้า คุณน้าครับ
โอ้ลิเกทัวร์
หยอก
สิครับคุณน้า
หยอกหยอกกูว่าองค์หญิงร้อนเงินแล้วล่ะ
องค์หญิงก็ขี้เล่นจริงๆเลยเพคะ
โอ้
ขอบคุณนะครับคุณน้า
ไอ้นี่ปากหวาน
ปากหวาน
องค์หญิง ตกฝั่งนู้นให้ดูเราต้องเกทับนี่นี่
โอ้
ของเรายากกว่าตั้งยาก
จริงเหรอ
เกทับเกทับ ถ้างั้นน่าหญิง
เอาหนูหน้าเวทีด้วยหน้าเวทีด้วย
โอ้นี่
เทพทอง
ไม่อยากจะ
นี่นี่แฟนแฟนคลับพ่อเทพทองตั้งแต่ต้นตำรับเลยนี่คนเนี้ย
เร็ว
โอ้โหมาดูตั้งแต่เทพทองตัวเท่าเนี้ย ผมนี่ไม่เคยตกกระบังเลยเนี่ยจริง จำได้เลยแม่
ไอเวนมึง
นี่ไปแซวเขา
เออ
เอาจำได้ไอ้เทพนี่ก็ตามบ่อย
ขอบคุณนะครับเอ้ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
กูว่าขับพ่อเทพทองเขา
ลิเกมึงอ่ะ
ทำไมครับ
ไม่สนใจเขาบนเวทีแหละ
เอาแป๊บนึงเดี๋ยวต้องให้เวลาทำมาหากินนะพี่
ขอบคุณครับ อ๋อ
เขาจะเอาไหมนะ
เอาเอาสิโอ้โห
เอาเอาจริงๆ
ฝั่งนี้แบงค์ห้าร้อยฝั่งนู้นแบงค์พันเลยเว้ยเฮ้ย
บับกันบับกัน
หญิง หญิงหญิงขอเก็บแบงค์แล้วให้แต่พวงมาลัยได้ไหม
โอ้หญิงก็ร้อนเงินเหมือนกันเหรอ ให้ลิเก
อ๋อ เออพอเรียทองจ้า
ครับ
เออหญิงให้นะจ้า
ได้เลยครับคุณอา
กูชอบลิเกมึงอ้อนว่ะ
ไม่ได้เลยครับ
เออ ค่อยๆก้มมานะจ้าเอ้ย
ครับ
เออ เนี่ยจ้ะ ไม่ไม่มีแบบนั้น อ๋อจ้าขอบคุณจ้า
เป็นกูก็ให้
อ้อนเก่งเรียกคนนี้
ร้ายด้วย
ไอ้หนูมานี่ลูกมานี่แหมเสียดายไม่ได้ทำอะไรมาให้มั่งนี่
ขอบคุณครับคุณนะ
ยังไม่ได้ให้
ไม่ให้หรอกครับ
ไหว้เก่งจริงๆคุณหนูเป็นใครครับเนี่ย
ข้าพเจ้าเทพทองกษัตริย์แห่งเมืองปทุม
โอ้โห
ตอนนี้มีพระมเหสีถึงสองฝ่าย
เอาของปฐม มีสองฝ่ายด้วย
พระมเหสีฝ่ายขวาให้นามว่าน้องลาดหลุมแก้ว
ลาดหลุมแก้ว
ได้
ตอนนี้เนี่ยมีลูกด้วยกันแล้ว
มีลูกแล้วลาดหลุมแก้ว
แต่ว่า เรานี้เนี่ยทำผิดกับพระมเหสีฝ่ายขวาไปมีเมียใหม่อีกคนนึง
ไม่มีเพิ่มอีกคนหนึ่ง
พระมเหสีฝ่ายซ้าย
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
น้องสามโคก
ก็น่าหลงอยู่หรอก
โอ้ทำไมอ่ะ
โคกเดียวยังแย่เลย
เออ
มีสามโคก
โอ้
ไปหลงฝ่ายซ้ายซะแล้ว
ตอนนี้เพิ่งคบหาดูใจกันได้ไม่นานวันนี้นัดน้องสามโคกเอาไว้
โอ้นั่นนัดสามโคกนัดเมียน้อย
ใช่ เดี๋ยวจะต้องรีบไปแต่ว่าเมียหลวงยังไม่รู้พี่อย่าไปบอกนะ
โอ้ย
ไม่งั้นนะทะเลาะกันแน่ๆเลย
ไม่บอกแน่ พี่เป็นเป็นความลับ
ไม่รู้ด้วย เมียไม่รู้ด้วย
ห่วงมะนาวคิดถึงแฟนสาวบ้าน
ตบมือตบมือให้กำลังใจได้ครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ไกลลับตา
ลำเยอะๆพ่อเทพทอง
ห่วง
โอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยลิเกเป็นอะไรอ่ะ
มะนาว แฟนสาว
เขาเรียกขัด
อ๋
บ้านอยู่
เท้า
อ
ไกลลับตา
ตกใจ
เสียวตะปูจังเลย
คิดถึง พี่จึงได้มาแฟนจ้าแฟนจ้าโปรดเชื่อคารม พี่เป็นลิเกบ้านนอก หลอกใครไม่เป็นโอ้แม่เนื้อเย็นจงเชื่อใจ
ลิเกมึงลำละเอียดดีว่ะ
พ่อท่านสั่งเอาไว้ ว่าเกิดชาติไหนเกิดมาใกล้ ผู้ชม
คืนนี้ถือว่าพี่น้อง
ไปจ้า
โชคดีครับ ได้ชมลิเกถึงสองคณะด้วยกันครับโอ้
เป็นไงลำสวยไหม
อะไรขนาดนั้น
นี่ถ้าเป็นหมูสับหัวหน้ามึงซอยไม่เคี้ยวเลยนะ
ธรรมชาติครับผม
เออนี่
ผ่านไปแล้วหนึ่งคน
เอ้า เฮ้ยลิเกมึงขัดเท้าอีกแล้ว
ผ่านเท้าใช่
กูเบื่อแล้วอ่ะพระเอกอ่ะ
ใครออกเลยจ้า
คนนี้นางเอก
นางเอกอ่ะ
นางเอกผู้นำทีมงาน
สวยไหมเนี่ย
นางเอกออกมาจ้า
สวยที่สุดมาพบกับนางเอกผู้นำทีมงาน รุ่งมณี
นางเอกลูกวันนี้
นางเอกรุ่งมณี
เสียงปรบมือมาแล้วดิ
โอ้ได้เยอะแล้ว โอ้ย
โอ้โห
นี่เฮ้ยเขาคิดว่าเขามาประกวดมิสแกรนด์หรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ สวัสดีค่ะ
สวยจังเลย
ลำสวย
โอ้โห เราเหมือนเด็กนาฏศิลป์อ่างทองเลย
เขาเรียนโขนลิงมา
โอ้ยสวยมากเลย
นางเอกไหนที่คนเลย
เขาชอบตีลังกา
โอ้โหสวยซะด้วย
สวย
โอ้ยเนี่ย
เป็นคนเรียบร้อย
มีมารยาทด้วย
เขาเป็นคนเรียบร้อยสวยมากเลยจ้า เสียงต้องหวานหวานแน่ๆเฮ้ยดูสิ
เป็นไง ถูกใจไหม
เล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตา
หน้าก็หวาน
มองมองซะด้วยมอง
เอ้ย
มองส่งสายตามองหาสนตีน
ออกมาแล้วก็ร้องดิ
มึงส่งไอ้ยิ้มอะไรไหนเกมมึงเนี่ยดูช้าไปไหน
เอานางเอกเขาก็ต้องยิ้มหวาน
ร้องเลยไอ้หนูพี่อยากฟังเสียงร้องเอาหวานหวานเพราะ
เฮ้ยหน้าหวานแบบนี้เสียงก็ต้องหวานด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ยอด เดี๋ยวเราฟังเดี๋ยวถ้าถูกใจเดี๋ยวเฮียให้รางวัล
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่อยู่นี่ พิพาท
อีกเที่ยว
ราชนิเกิง ไม่อยู่นี่ฝั่งนี้
เฮ้ย ปิ๊กตายอยู่ผ้าด้วย
อีหนู เลยปากไปแล้ว ข้างล่าง พิพาทครับขออีกรอบหนึงครับราชนิเกิง เกมึงไหวไหมเนี่ย
ไวครับงานเยอะเบอร์ไปหน่อยโทษที
ส่งเสียงกังวาน คุณเอ๋ยเกมต่อยผมอ่ะ
ก็มึงไปแย่งมันร้องทำไมล่ะ
คุณยื่นไม้มาให้ผมทำไมล่ะครับ
ไม่ได้นางเอกคนนี้โหด ไม่งั้นไม่
นางเอกต่อยก็แล้วไม่กล้าพูดอะไรเลย
กี่เลยลีลากันไล่ลำเหรอ
อารางวัลใครนี่ครับ
ลีลา
ครับ
นางเอก
นางเอกนางเอก
ขา
โอ้ไม่สงสัยไม่ได้ร้องแนวนี้ เอาลิ้นนู้นนี่ของใครครับด้านโน้นนี่ครับหนุ่ม
เขาเป็นอะไรวะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
อ้าวเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกับบันไดนะนี่
ไปที่ขามัน
กูนึกว่าถัดลงบันไดทีละขั้นทีละขั้น
ขอบคุณนะครับ
นางเอกสวยไหม
สวย
ขอบคุณ
นางเอกสวย
ขอบคุณนะคะ
สวย
อยากฟังเสียงร้องนี่โอ้โห
ขอบคุณพี่โรจน์นะ
ถ้าร้องดีเดี๋ยวมีรางวัลให้
ค่ะมา
หาคนเลี้ยงอยู่
เอา
วันนี้เตรียม
ขอบคุณค่ะ
เตรียมเงินมาเยอะ
ผมพี่โรจน์นะคะ
อีหนูมานี่มานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นางเอก รับรางวัลจ้ะ
โหขึ้นมาจะถึงอยู่แล้ว
อีหนูอย่าถอนหายใจที่เขาเอาเงินมาให้เรา
มันจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
อืมมาเขาเหนื่อยไง
ขอบคุณ พี่พี่โรดค่ะ
โลดไหนอ่ะ
เขาโกรธเขาโกรธหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เกาพี่โรด
ไอ้แล้วมันพี่โรดพี่โรดคนละโรดอันนี้พี่โรด
นางโจ๊กเก่าค่ะ
อ๋อหนูเป็นนางเอกแล้วมันน่าจะโอ้โห กูให้นางมึงไปเปลี่ยนกระโปรงก็ได้นะ
เป็นสไตล์เขาอ่ะร้องหน่อยลูก
อืม
อัคร มเหสี นั่งคอยสามีกลับมา นี่ผัวไปไหนไม่เห็นหน้าคอยนานแล้วนะ แล้วนี่ นี่ผัวไปไหนไม่เห็นหน้า ใหญ่ไม่กลับมา หา เมีย
โอ้โหเป็นไงอ่อนอ้อนไหม
เสียงกระเต่าเลย
ใช่
ไหนเดี๋ยว อุ้ย เป็นใครเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณนา
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
เป็นเมียพี่เทพทองค่ะ
เมียหลวงเหรอ
พี่เทพทองเขาให้หนูชื่ออะไรอ่ะ
ลาดหลุมแก้ว
โอ้คราวที่แล้วเล่นทับทันก็ให้หนูชื่อทับทัน
อันนี้หนูชื่อลาดหลุมแก้ว
หนูชื่อลาดลุงแก้ว
เมียหลวงฝ่ายขวา
ใช่เพคะ
สวยซะด้วยแหม มึงบอกลิเกมึงหน่อยนะถ้าถึงเนื้อถึงตัวกูหน่อยเดี๋ยวกูตบรางวัลเต็มที่เลย
คุยได้
เฮ้ยกูตบแบบถึงเนื้อตัวแบบเริ่มเริ่มไปซื้อเนี่ยซื้อดิ้งซื้อดิ้งซื้อดิ้งไม่ได้
เอาซื้อดิแน่แม่เป็นงานอยู่
มี ถ้ามีนวดอย่างนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องอ่ะ
เออ
เอ้ย ลาดหลุมแก้วใช่ไหมพี่มีรางวัลเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้
มีรางวัล
ดูแลให้ดีดูแลให้ดี ขอกอดทีนะคือ
นี่ ใจถึงเลยมารยาทดีเป็นไงล่ะ
โอ้ เดี๋ยวเอารางวัลไปนะ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เอามาแล้ว
อืม โอ้โห
โอ้โห
นี่ลิเกหรือมิจฉาชีพเนี่ย
นางเอกเขามือไว
เอากูไปตอนไหนวะเนี่ย อีหนู
ค่ะ
ทอนให้นะสักสามร้อยได้ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะ เก็บเงิน
เอาไปทำอะไร
เอาเก็บเงินไป แบบนี้ไง แบบว่า
กูว่านางเอกมึงกระเป๋ารถเมล์เก่า อีกข้างนึงมึงแก๊บแก๊บดิแก๊บแก๊บเออ มึงเป็นลิเกจริงป่ะเนี่ย
หนูเอาทุกอย่างเลยค่ะงานไม่ค่อยมีโควิด
ลาดหลุมแก้ว
ค่ะ
สวยนะเนี่ยเสียดายผัวไม่น่ามีเมียน้อย
สวย ใคร
เอ้า
จะไปพูดทำไมหรอก
อุ้ยตายลืมแล้ว
อ๋อ
เออ
ผัวฉันมีเมียน้อยอย่างนั้นหรือ
ลิเกไปภาคไหนแล้วเนี่ย
มีเชื้อมอญอยู่
เป็นมอด้วยเหรอ
ใช่ครับ
มอนปทุมไง
อ๋อเวลาหลวงแก้วเราปทุม
ใช่
อีหนูถามฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นก็ทีมเมียหลวง
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
คุณพี่อยู่ฝั่งไหนหรือ
อยู่ฝั่งนางเอกฝั่งเธอไงล่ะจ้า
โอ้ยสวัสดีค่ะพวกพี่ๆทุกคน
สวัสดีจ้า
หนูเป็นเมียหลวงค่ะคุณพี่ เป็นไงจ้าคุณพี่
นี่เธอเธอรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้อ่ะสามีเธอเขาไปหาเมียน้อยแล้ว
ฮะ
ใช่
อีหนูยอมไม่ได้นะลูกอีหนูต้องตามไปนะลูกนะ
เสด็จพี่เทพทอง
เขาบอกว่าเขาจะไปหาเมียน้อยนะลูก
ไปหาเมียน้อย
ใช่ลูก ต้องตามไปเลยนะลูก
ยอมไม่ได้
เป็นเรื่องแน่
คุณพี่ เสด็จพี่เทพทองไปหาเมียน้อย
เสียงเล็กเสียงน้อย
ใช่
น้องหง
ฉันจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาด
เสียงหวาน
อีนางเมียน้อยจะต้องเจอคดีกับฉัน
อย่าไปยอมนะ
จัดการมาเลยลูก เอ๋ยก้าวฉัน
ไม่ทันเขาหรอก
ผู้สำเนียงลามาแต่ว่าฉัน
มึงจะไปถึงเมื่อไหร่นะ
รักเธอเอาไป
ไปนะรีบไปเลยนะจ๊ะ
ไป
อย่าไปยอมเขานะ
ไปเลยนะลูกไปเลยนะคะสวยนะจ๊ะสวยอะเพคะ
ไปแล้ว
ไม่ทันเขาหรอก
นางเอกผ่านไปแล้ว